สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้จะมาเสนอประโยค สิบห้า คำของเวลานะคะ หรือว่าการบอกเออเวลานั่นเองเนาะคำเหล่านี้ใช้เยอะในภาษาเยอรมันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่ามีคำศัพท์คำไหนบ้างนะคะ เราไปลุยกันเลยค่ะ So คำศัพท์ตัวแรกนะคะ นั่นก็คือทุกวันนะคะ เวลาเราอยากจะบอกอะไรสักอย่างนะคะ ว่าทุกวันเนี่ยเราสามารถพูดได้ว่า jeden Tag jeden Tag ก็คือทุกวันเลยนะคะ ฉันกินข้าวทุกวัน ฉันไปเดินเล่นทุกวันนะคะ เราไปดูคำต่อไปกันค่ะ คำต่อไปของเรานะคะ ทุกเวลานะคะ ทุกเวลาก็คือ die ganze Zeit นะคะ die ganze Zeit ก็คือทุกเวลาเลยนะคะ เธอจะทำอะไรก็ทุกเวลาเลย <laughs> โอเค เราไปดูคำต่อไปกันค่ะ คำต่อไปนะคะ นั่นก็คือคำว่า immer นะคะ immer นะคะ หรือว่าเราออกเสียงก็คือตัว r ข้างหลังนะคะ เราจะไม่มีเสียง r นะคะ อันนี้ออกเสียงให้ดูเพื่อให้รู้ว่าเวลาเราเขียนตามคำบอกเนี่ย มันจะมีตัว r อยู่ข้างหลัง แต่ปกติแล้ว เวลาเราพูดเราจะไม่มีตัว r ที่อยู่ข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะก็คือ immer นะคะ ปากเราจะอ้านะคะ เพราะว่าตัว r อยู่ข้างหลังมันจะกลายเป็นตัว r นั่นเอง เรามาดูคำต่อไปกันค่ะ คำต่อไปคือตอนเช้านะคะ ตอนเช้าก็จะมีคำว่า am อยู่ข้างหน้านะคะ นั่นก็คือ am Morgen นะคะ ตัว r อีกแล้ว ถ้าตัว r อยู่ข้างกลางตรงนี้นะคะ เราจะไม่มีการออกเสียงนะคะ จะลากเสียงยาวนั่นเอง Morgen <laughs> ตัว an นะคะ ในคอร์สของแจ็คจะยึดติดภาษากลางนะคะ นั่นก็คือจะออกเสียงเป็นเกินนะคะ เป็นสระเอินนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ am Morgen ตัวต่อไปค่ะ <laughs> ตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือถ้าตอนเช้าแล้วก็มาต้องมามีตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นก็คือ am Abend นะคะ Abend มี t อยู่ข้างหลัง เพราะว่าอะไร ตัว d นะคะ ถ้าอยู่ข้างหลังจะต้องออกเสียงเป็นตัว t เท่านั้นนะคะ เพราะว่าธรรมชาติของคนออกเสียงตัว d ไม่ได้ เพราะว่าลำคอหรือเส้นเสียงในลำคอสั่นนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าตัว d อะจำง่ายๆนะคะ ถ้าตัว d อยู่ข้างหลัง เราจะเปลี่ยนเขาเป็นตัว t เท่านั้นนะคะ อ้าว <laughs> So เรามาดูคำต่อไปกันบ้างค่ะคำต่อไปคือทุกๆตอนเที่ยงเลยเขาพูดเป็นภาษาเยอรมันว่า mittags มี s อยู่ข้างหลัง s เป็นสัญลักษณ์ของทุกๆนั่นเองนะคะ อันนี้ง่ายสุดๆเลยจำแค่ s mittags ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือทุกๆเช้าเราก็เติม s เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ นั่นก็คือ morgens มี s อยู่ข้างหลังเนาะ ลิ้นไปแตะที่เหงือก ตรงเหงือกกับฟันจุดต่อนะคะ ตรงเหงือกกับฟันนะคะ เพราะว่าตัว s นะคะ ตัวนี้จะต้องออกเสียงลากเสียงยาวนั่นเอง เราไปดูคำต่อไปค่ะ คำต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือคำว่า oft นะคะ ตัวนี้ออกเสียงคือตัว F นะคะ ไม่ใช่ตัว B นะคะ Obst แปลว่าผลไม้ แต่ oft ตัวนี้แปลว่าบ่อยๆ นั่นเองนะคะ เราไปดูคำต่อไปกันค่ะ เราไปดูคำต่อไปกันนะคะคำต่อไปคำนี้ก็แปลว่าบ่อยๆ เหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้เราสามารถพูดได้นะคะ แล้วก็ใช้บ่อยด้วยคำว่า häufig นะคะ ลงท้ายด้วย e แล้วก็ g นะคะ นั่นก็คือออกเสียงเหมือนกับ ich ที่แปลว่าฉัน ich häufig นะคะ เพราะฉะนั้นบ่อยๆ คือ häufig นั่นเอง เราไปดูคำต่อไปกันค่ะ เรามาดูคำต่อไปค่ะคำต่อไปคำนี้นะคะก็คือบางครั้งบางคราวนะคะ บางครั้งบางคราวออกเสียงเป็นสามเสียงนะคะ นั่นก็คือ manchmal นะคะ manchmal เนาะ manchmal คือออกเสียงเอ่อการทำงานของปากและลิ้นเนี่ยจะออกทั้งหมดสามครั้งนะ <laughs> สามครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ manchmal นั่นเอง เราไปดูคำต่อไปกันบ้างค่ะ เจ้าคำต่อไปนะคะ นั่นก็คือโอ้ยนานๆครั้งนะ <laughs> นานๆครั้งในภาษาเยอรมันมีชื่อว่า selten นะคะ ตัว L กระดกลิ้นขึ้นข้างบนนะคะ selten เนาะ selten ก็คือนานๆครั้งนะคะ ปีละครั้งสองปีสองครั้ง <laughs> ปีสองครั้งนะคะ หรือว่าสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง selten หรือว่าเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำใหม่กันค่ะ เราไปดูคำต่อไปกันบ้างค่ะ คำต่อไปก็คือไม่เคยเลยนะคะ ไม่เคยเลยในภาษาเยอรมันมีชื่อว่า nie นะคะ nie ลากเสียงยาวๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือสระอี ไม่ใช่สระอินะคะ สระอี nie นะคะ เหมือน lieben <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำใหม่กันบ้างค่ะ ไม่เคย nie ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ครั้งเดียวนะคะ ฉันกินข้าวครั้งเดียวต่อวันนะคะ นั่นก็คือ einmal นะคะ einmal แปลว่าครั้งเดียวนะคะ หรือว่าฉันออกกำลังกายครั้งหนึ่งในหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือน <laughs> einmal เราไปดูคำต่อไปกันค่ะ คำต่อไปค่ะ สองครั้งก็คือ zweimal นะคะ zweimal ก็มี mal อยู่ข้างหลังนะคะ มี mal mal นะคะ เพราะว่า mal เนี่ยแปลว่าครั้ง เราก็เอาตัวเลขนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เติมเข้าไปตรงข้างหน้า ถ้าสองครั้งก็ zweimal สามครั้ง dreimal เนาะ โอเค เราไปดูคำต่อไปค่ะ คำสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือคำว่าเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยว Jacky จะมาเร็วๆนี้ bald นะคะ bald แปลว่าเร็วๆนี้นั่นเอง เหมือนที่เล่าให้ฟังนะคะ Jacky ก็จะมาแบบ bald นะคะ นั่นก็คือเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้ว ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะช่วยหลายๆคนได้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss, auf Wiedersehen. Tschüss.